สวัสดีค่ะ พิมซ่าชาแนลนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการขยายแหนแดงนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ เราได้แหนแดงมาจากบ่อใหญ่ แล้วเราก็มาเตรียมบ่อ ก็จะใช้ ปุ๋ยคอกนะคะ ในการรองพื้น แล้วก็เปิดน้ำใส่ของเราจะเป็นน้ำบาดาลนะคะ ซึ่ง สามารถเลี้ยงแหนแดงได้โดยที่ ไม่ตายนะคะ เพราะเราทดสอบมาแล้ว เมื่อเราเตรียมบ่อเสร็จแล้วใส่น้ำไปแล้วประมาณ 40-50 เซนได้ค่ะ แล้วเราก็เอาปุ๋ยคอกโรยลงไป แล้วก็ตักปุ๋ยคอกส่วนที่เป็นฝุ่นที่ลอยน้ำตักทิ้งนะคะ แล้วค่อยเอาแหนแดง ลงไปขยายในนั้นนะคะ แล้วต่อจากนี้ก็ประมาณ 4-5 วันแหนแดงก็จะเริ่มขยายนะคะ เดี๋ยวก็เต็มบ่อค่ะ ทำไมเราถึงขยายแหนแดงไว้ เพราะว่าในสวนของเรา เราจะเอาใช้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลาเป็นส่วนใหญ่ มันจะช่วยลดต้นทุนได้ค่อนข้างมากทีเดียวค่ะ แล้วน้องเป็ดของเราก็จะชอบกินด้วย ไข่ของเราจะฟองใหญ่ แล้วก็ไข่แดงจะแดงมากจะไม่คาวนะคะ ขอบคุณค่ะ